สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กะพ่อแอก็มาถ่ายสวนเนาะ เพราะว่าแม่จีดเพิ่นมาเก็บหมากบวบ เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดป่นปลาแห้ง แล้วเพิ่นสิลวกผัก ลวกหมากบวบแน่พี่น้อง เพิ่นก็มาเข้าสวนนี่แหละพี่น้อง สวนแม่จีดเพิ่นปลูกดอกไม้ ดอกไม้ก็เริ่มอยากเหี่ยวแล้วพี่น้อง เบิดอายุแล้ว นี่ก็คือดอกไม้เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็หมากบวบเนาะ หมากบวบนี่ก็พ่อแอปลูก มันกำลังเป็นพี่น้อง จนกินบ่ไหวแล้ว เฉพาะครอบครัวแม่จีดพ่อแอบ่อยากไหวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่จีดเพิ่นก็มาเก็บหมากบวบพี่น้อง ปิดแล้วแหละ ยากอะ หมากบวบก็เป็นบ่อยากงามพี่น้อง
ได้แนวมันแหละเนาะ
ได้แนวแล้ว ได้หมากหนึ่งเอาไว้อยู่ มาเก็บกกหมากกล้วยพ่อแอปลูกก็งามแหละพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เก็บหมากบวบคือไปลวกไปนึ่งกินเด้อจ้า กับอันนั้นหัวข่า สิเฮ็ดแจ่วปลาแห้ง แลงป่นปลาแห้ง ป่นปลาแห้งกินกับลวกหมากบวบ
หมากบวบ หมากบวบพ่อแอเป็นพี่น้อง ยังหลาย สองสามหมากก็กินบ่เบิดแหละพี่น้อง เป็นยังหลาย เอาไว้เทื่อหน้าอีกพี่น้อง บางทีพี่น้องป้องปายเพิ่นมาจะขอก็เอาให้ บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย พอได้กิน ให้เอื้อยให้น้อง ให้ลูกให้หลานกินพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือกกดอกไม้แม่จีดเพิ่นเนาะ เบิดอายุแล้วพี่น้องเอ้ย บางโตก็กำลังเป็น
เบิ่งหมดได้ บักหลายนี่กำลังซ้อมดอกซ้อมจุ่มอยู่ ก็ยังมีอยู่ โตมันแก่ปิดเก็บเมี้ยนถุงยางใหญ่หนึ่งพี่น้อง แนวมันโตมันแก่ แม่จีดเก็บเมี้ยน ยังเป็นต้นนี่ สิตัดไปซอยดองหลานอยู่มื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ดอง
พอแล้วบ่หมากบวบ
พอละ
ตัวนี้ก็คือข่าพี่น้อง แม่จีดเพิ่นเก็บมา ตอนไปเก็บเพิ่นบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือข่าน้อยพี่น้อง ข่าน้อยๆ แบบว่าบ่แม่นข่าใหญ่ เพิ่นสิมานึ่งแล้วก็ลวกกินกับป่นปลาแห้งพี่น้อง ป่นปลาแห้งพ่อแอซื้อมาแต่พุ้นตลาดบ้านโคกพี่น้อง มีปลาแห้งแล้วเพิ่นสิป่น นี่ก็คือหมากบวบพี่น้อง เพิ่นบ่เอาหลาย ย้านกินบ่เบิดพี่น้อง เพิ่นเอามาสองสามหมาก แนวหมากบวบนี่ก็เอามาแต่บ้านท่าเดื่อพุ่นแหละพี่น้อง เอานำดองพ่อบ่าวแพนสาวนุกพี่น้อง พ่อปู่ของสาวนุก แม่ย่าเพิ่น เพิ่นปลูกแล้วก็เลยเอามาปลูกแนวของเพิ่นพี่น้อง ก็ยาวอยู่พี่น้อง แต่ว่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
จกใส่กระซาม
ตอนนี้แม่จีดเพิ่นก็มาซ่อมพี่น้อง ซ่อมให้มันพอได้นึ่งได้
ถอนให้ปอก สิปอกข่าเด้อพี่น้อง
ปอกข่านำ ปอกอันนั้น ซ่อมหมากบวบนำพี่น้อง ได้ทะลามาบ่แม่ คือเห็นตุกน้ำแล้วเลียนๆ
น้ำใส่
หนึ่ง สอง สาม
มันคักอีหลี
ตอนนี้แม่จีดเพิ่นก็มา
ตัดเป็นท่อนแบบนี้นะพี่น้อง
ลอกเปลือกมันพี่น้องบ่ เจ้าสิลอกเปลือกมันบ่แม่
คือว่าอ่อน
อ่อนเด้ มันใหญ่ก็มันงามเด้
ตัดนี่
หมากบวบหาก็ใหญ่นี่พี่น้อง กำลังเป็นดอก ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย ส่ำแก้ไขครอบครัวนี่สบาย
สองคนกินก็บ่หมด ส่ำสิกินฮอดมื้ออื่นพุ้นพี่น้อง <laughs> สองเฒ่า
ตอนนี้เพิ่นก็มาปอก
ปอกข่า
ข่าน้อยพี่น้อง
สิลวกใส่นำกัน แจ่วปลาแห้ง ไปเอาตัวหนึ่งก็พอ ปลาน่ะก็เป็นแจ่วหลายน่ะ ปลาเหือกับตา
ฮ้อนพี่น้อง แม่จีดก็เหือไหลไคย้อย
เหือกับตา เข้าตา เดี๋ยวพี่น้องปอกแล้วก็เป็นแบบนี้นี่ ข่านี่ กินแบบนี้แหละ
มื้อนี้ก็พ่อแอเป็นมือกล้องพี่น้อง คือเก่า เพิ่นบ่ได้เอาลักกล้องลงมาพี่น้อง ก็เลยพ่อแอจับเอา
ขึ้นไปเอาไป เราจับเอาจะเมื่อยนะ นอนอยู่เทิงเฮือน อยู่ตารางใครแน่ลม
ตอนนี้แม่จีดก็ปอกไปเรื่อยๆ พี่น้อง ใกล้สิแล้วล่ะ ข่าน้อยก็ยังน้อยหนึ่งพี่น้อง
ข่าน้อยพี่น้องเอ้ย บ่มีข่าใหญ่ อยากกินข่าใหญ่
ข่าใหญ่แล้วน้ำท่วมตายเบิดพี่น้องเอ้ย พ่อแอปลูกบากหลายๆ ปีกายปีก่อนน่ะ น้ำท่วมแล้วตาย
ปีนี้ปลูกก็บ่เป็น
ปีนี้ก็มีสิย้ายไปปลูกในดิน
ใหญ่หาบ่เป็น
ดินนะอ้นน้อยพู้นแหละพี่น้อง
ปลูกสิไข่ก็ยังบ่อยากเป็นนะ ปลูกปีนน้ำท่วมซ้อนของปี
อ้นน้อยแล้วก็ดินที่ว่าบ้านเพิ่นมอบให้ 1 เฮกตาร์ ก็บางทีสิเอากล้วยเอาหยังไปปลูกไว้พี่น้อง เฮ็ดฮั้วอ้อมแล้วก็พอได้กินได้อยาก พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง
ไปส่งดอกไม้ให้เขา เราจะไปแหว่ดินเฮา ดินพุ่น ไปแหว่เบิ่ง ไปส่งเมี้ยนให้เขาแต่มื้ออื่นนี่แหละ บ่ส่งพัดเขาเอ
ลาวบอกบ่
เป็น สิเอาเมี้ยนเฮ็ดหยัง ตัดไปให้เขา
ลาวบอกแล้ว
เอ้า เขางานตีนส้วมมื้ออื่นบ่แม่นว่า
เขาบอกบ่ว่าเอาดอกไม้
บอกแล้ว บ่มีแนวซอยเขา เอาดอกไม้ไปซอยเขา วันนี้เฮาก็มาค้างหม้อเด้อจ้า ค้างหม้อสิลวกหมากบวบ ลวกเอาบ่ได้นึ่ง ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือแล้วก็มาใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งนะจ้า หม้อก็เริ่มฟดแล้ว เอาสิเอาหมากบวบลงเด้อพี่น้อง เอาบวบลงก่อน ก็มาต้มแบบนี้เด้อพี่น้อง เอาหมากบวบลงก่อน จะได้จั่งเอาข่าลงนำหลัง หมากบวบก็เริ่มสิสุกแล้วจ้า ก็สิมาเอาข่าลงเลยจ้า มีข่ากับยอดผักบุ้งเด้อจ้า ลวกยอดผักบุ้งนำ แล้วก็ลวกข่านำ วิกข่อยได้กระเตาะ เฮาก็มาหยิกๆ ลวกข่าเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็เตรียมสุก แล้วก็สิเตรียมปิ้งปลา ปิ้งปลาเมี่ยน แม่จี้ก็ได้เตรียมปลาแห้งกับหมากเผ็ดเด้อจ้า ปลาแห้งตัวสีตำ สิปิ้งตำป่นให้พี่น้อง ปลาแห้ง ปิ้งป่น แล้วก็มีบักเผ็ด ตอนตำตอนป่นละสิบ่ได้ถ่ายเด้อ เพราะว่าพื้นมันเป็นพื้นแป้นแล้วมันสิสะเนือน กล้องละถ่ายบ่ได้เด้อ มีแต่สิบัดแล้วสำเร็จตำแล้วจั่งสิให้เบิ่ง แล้วก็มาปิ้งผักหอมบั่ว บั่วหัวแดง แล้วก็มาปิ้งเผ็ด ส่วนประกอบของแม่จีดสิแจ่วปลาแห้งเด้อพี่น้อง บัดเฮาก็สิมาตำหมากเผ็ด ว่ามันสิตำได้หรือบ่ ย่านแต่มันสะเนือนน่ะพี่น้อง สิมาตำหมากเผ็ดเด้อ ตอนนี้เฮาก็มาตำหมากเผ็ดเด้อจ้า หมากเผ็ดกะจี่สุกแล้วเรียบร้อย ให้หลังตำหมากเผ็ดแล้ว แล้วผักบั่วที่เฮาปิ้งแล้วเฮาก็มาหั่น หั่นให้มันขาด แล้วตำใส่กับหมากเผ็ดเด้อพี่น้อง ตำนวดใส่กับหมากเผ็ดเด้อจ้า ปลานี่ก็ผัก หั่น หั่น หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็สิมาตำเด้อพี่น้อง ตอนตำสิบ่ได้ถ่าย เพราะว่ากล้องมันสะเนือน ตอนนี้ก็ตำปลาก็สิแหลกแล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็สิมาปรุงนะบัดนี้ ตำมุนๆๆ เอาผักหอมมาตำใส่เลย ผักหอมเฮาก็เตรียมเรียบร้อยซอยแล้ว มาเอาผงชูรสลง วิธีป่นปลาแห้ง ใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้ก็สิมาใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้า และน้ำปลาแดก ปลาแดกบ้านเฮานั่นล่ะ เฮาก็สิมาตำเลยพี่น้อง สูตรป่นปลาแห้งของแม่จีด ใส่หอม อยากสะเนือนหน่อยๆหนึ่งเด้อจ้า ขอโทษขออภัย เพราะว่าตั้งกล้อง บ่มีผู้จับให้ เฮ็ดคนเดียว บัดนี้ก็แล้วแหละจ้า ลวกหมากบวบกับหน่อข่า แล้วก็มีผักบุ้งนำเด้อพี่น้อง กะแจ่วปลา แจ่วปลาแห้ง ปลาข่อเด้อ เพิ่นเฮ็ดแห้ง ซื้อมาแต่ตลาดบ้านโคก แล้วก็ให้เพิ่นตากแห้งแล้วก็มาปิ้งป่นเด้อพี่น้อง มา มา มากินนำกัน เอฟซี ทางใกล้ทางไกล คลิปนี้ก็มาฮอดนี่ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย